สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ ประจำวันพุธกลางสัปดาห์แล้วนะคะ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้หลากหลายเรื่องราวทางธุรกิจที่จะมาจับกระแสกันทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ จริงๆแล้วดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะใช้เวลาส่วนตัวอยู่ในที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้านซะอีก ซึ่งวันนี้เรามี สิบ บริษัทที่เป็นบริษัทในฝันนะคะของใครหลายๆคนที่อยากจะเข้าไปทำงาน จะมีบริษัทไหนบ้างเดี๋ยวเรามาจับกระแสกัน รวมไปถึงเรื่องราวของธุรกิจการท่องเที่ยวด้วยนะคะที่ต้องไปจับกระแสกันเพราะว่าอย่างที่บอกเลยค่ะว่าประเทศญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่เนื้อหอมมากๆเลยสำหรับคนไทยในปีนี้นะคะและตอนนี้ต้องบอกว่าการไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าสายการบินต่างๆก็มีการทำโปรโมชั่นมาดึงลูกค้าซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะสายการบินแบบ low cost เท่านั้นรายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ เรียกว่าเป็นกำไรของผู้โดยสารนะคะที่ต้องการไปเที่ยวญี่ปุ่นจริงๆ เพราะว่าตอนนี้หลายสายการบินก็แข่งขันกันทำโปรโมชั่นไปญี่ปุ่นกันกระหน่ำเลยนะคะเริ่มจากที่การบินไทยที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าใหญ่ที่ครองตลาดเส้นทางนี้มานานก็อดรนทนไม่ได้นะคะต้องลุกขึ้นมาท้าชนกับ low cost แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นคนละตลาดก็มีการประกาศโปรโมชั่น Japan Great Attraction ทำเอาช็อกไปทั้งวงการนะคะเพราะว่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยราคาถูกจริงๆนะคะแล้วก็สามารถบินสู่สี่เมืองยอดฮิตของญี่ปุ่นนะคะทั้งนาริตะโอซาก้าฟุกุโอกะและอาเนดะเริ่มต้นแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะแถมรวมทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้วแต่ว่ามีเงื่อนไขสักนิดหนึ่งคือต้องเดินทางสองคนขึ้นไปไม่ทันข้ามคืนค่ะไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ ก็ปล่อยหมัดเด็ดก๊อกสองออกมาเกทับกับการบินไทยด้วยโปรโมชั่นญี่ปุ่นคนเดียวก็เที่ยวได้นะคะราคาเริ่มต้นโอ้โหเลขสวยด้วย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อหนึ่งเที่ยวส่วนชั้น Business Class นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทรวมค่าธรรมเนียมสนามบินเรียบร้อยนะคะจองวันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเริ่มบินได้ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ทางด้านคุณเจริญวังอนานนท์ซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมไทยบริการการท่องเที่ยวนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการบินไทยต้องหั่นราคาตั๋วลงมากเลยเพื่อที่จะรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดแถมเป็นช่วง low season ของญี่ปุ่นด้วยก็ถือว่าที่นั่งตอนนี้ค่อนข้างที่จะว่างนะคะก็มีการหั่นราคาแข่งกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสทองของผู้โดยสารนะคะตอนนี้ค่ะแพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าถูกลงมากประมาณ สองหมื่น ปลายๆก็ไปได้แล้วนะคะแต่ว่าบริการเนี่ยอาจจะ แค่ประมาณ สามถึงสี่ ดาวนะคะยิ่ง backpack เองเที่ยวเองก็ยิ่งถูกใหญ่เลยเพราะว่าตอนนี้ราคาตั๋วเครื่องบินถือว่าลดลงมากแล้วนะคะแถมที่ญี่ปุ่นก็มีที่เที่ยวมากแล้วก็เที่ยวได้ตลอดปีด้วยก็คาดว่าอีกสองปีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะจะไปญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆสายการบินเริ่มมาทำโปรโมชั่นในส่วนของประเทศเกาหลีแล้วนะคะเพราะว่าเกาหลีก็เคยเป็นประเทศยอดฮิตสำหรับคนไทยซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเขามาแรงจริงๆนะคะเกาหลีอย่ายอมแพ้แล้วกันนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยเที่ยวในเมืองไทยนี่แหละดีที่สุดเลยนะคะจากเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะข้ามมาดูทางด้านของเทคโนโลยีการสื่อสารกันบ้างนะคะปัจจุบันคุณคุณผู้ชมเคยถามตัวเองไหมว่าใช้โทรศัพท์อยู่กี่เครื่องมีแท็บเล็ตอยู่กี่เครื่องล่าสุดมีผลวิจัยออกมานะคะเป็นบริษัทวิจัยทางการตลาดเขามีการสำรวจผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเลยค่ะพบว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเฉลี่ยแล้วมีอุปกรณ์เชื่อมโลกออนไลน์ประมาณสี่เครื่องต่อหนึ่งคนขณะที่เมืองไทยนะคะมีการวิจัยออกมาแล้วว่าใช้อยู่ประมาณสามเครื่องต่อหนึ่งคนค่ะ มาดูผลสำรวจพฤติกรรมของผู้บริโภคดิจิทัลทั่วโลกครั้งล่าสุดนะคะโดย ที เอ็น เอส Global ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยตลาดชั้นนำในกลุ่มผู้ใช้อินเทอร์เน็ตกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คนใน ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะก็พบว่าอัตราการถือครองอุปกรณ์ดิจิทัลสำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยเฉลี่ยต่อผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตหนึ่งคนนะคะก็ครอบคลุมเลยอุปกรณ์จำพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตอยู่ที่ประมาณสี่เครื่องต่อหนึ่งคนส่วนในภูมิภาคเอเชียนั้นค่าเฉลี่ยการถือครองอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเฉลี่ยสามเครื่องประชากรผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตหนึ่งคนค่ะในส่วนของประเทศไทยอย่างเดียวก็พบว่าผลสำรวจนะคะการถือครองอุปกรณ์ดิจิทัลของชาวเน็ตในประเทศไทยเนี่ยพบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยถือว่าเป็นเจ้าของอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยเฉลี่ยสามเครื่องต่อหนึ่งคนนะคะถือว่าในส่วนของผลวิจัยของเราเนี่ยใกล้ใกล้เคียงกับประเทศจีนอินโดนีเซียอินเดียเวียดนามตุรกีและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ช่วงนี้ไปดูการสร้างแบรนด์กันบ้างนะคะหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับแบรนด์ Auntie Anne's นะคะแต่คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าเขาอยู่เมืองไทยมาเกือบสิบห้าปีแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ครองใจผู้บริโภคไปทั่วโลกเลยทีเดียววันนี้เขามีกลยุทธ์อะไรมาฝากกันไปติดตามกันได้เลยค่ะ การสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักใช้เวลาไม่น้อยเลยสำหรับแบรนด์ Auntie Anne's ที่ถือว่าเป็นผู้นำตลาด soft pretzel ของประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บริหารงานโดยบริษัท Central Restaurant Group จำกัด Auntie Anne's นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาและจำหน่ายครั้งแรกในเมืองไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยเปิดสาขาแรกที่ Central Plaza ลาดพร้าวและปัจจุบันมีสาขาทั่วไทยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขา ในอดีตกลุ่มลูกค้าหลักของ Auntie Anne's คือนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นและวัยทำงานตอนต้น แต่ปัจจุบัน Auntie Anne's พยายามที่จะขยายกลุ่มผู้บริโภคให้กว้างมากขึ้น รวมทั้งมีการนำเสนอเมนูสินค้าใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่อง
เดิมแรกๆอ่ะกลุ่มลูกค้าของ Auntie Anne's จะเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะเด็กนักศึกษาวัยทำงานเริ่มต้น แต่ตอนนี้นะคะไม่ใช่แล้วนะคะคุณจันเพราะว่ากลุ่มของ Auntie Anne's เนี่ยขยายเยอะมากเลยนะคะขยายไปถึงกลุ่ม ครอบครัวนะคะแล้วก็กลุ่มผู้ชายบางคนแรกๆเนี่ยก็จะบอกว่า pretzel เป็นขนมหวานนะคะสังเกตนะคะเป็นขนมหวานผู้ชายเองก็ไม่กล้าทานแรกๆเราจะมีเจ็ดสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ็ดสิบเป็นผู้หญิงนะแต่ตอนนี้เราได้พัฒนา Product มี Variety เยอะขึ้น และเพิ่มในส่วนของ snack นะซึ่งประเทศไทยเป็นผู้คิดริเริ่มคิดค้นขึ้นมา เพิ่มความหลากหลายเพิ่ม Variety เป็น snack เป็น light meal มี pretzel dog pretzel spring แล้วก็ cheesy chicken bite นะคะที่เราพัฒนาขึ้นมาผู้ชายเองเราก็จะได้กลุ่มผู้ชายมากขึ้น แม้กระทั่งเด็กเล็กๆ ตอนนี้เราพัฒนา product ที่ตรงกับเด็กเลยนะคะก็คือ almond choco ball นะคะมันมี character ของมันนะเป็นลูกกลมๆนะคะ บอล นะคะข้างในสอดไส้ช็อกโกแลตข้างนอกเคลือบด้วยอัลมอนด์กินกับแป้ง pretzel จะอร่อยมากเลย
และในส่วนของการทำกิจกรรมทางการตลาดและกิจกรรมเพื่อสังคม เพื่อเป็นการตอกย้ำแบรนด์ Auntie Anne's ก็ทำอย่างต่อเนื่องตลอดมา
เรามีกิจกรรมในการตลาดนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำโปรโมชั่นนะคะการพัฒนา product ใหม่ การ ขยายสาขาให้มากขึ้นครอบคลุมทั่วประเทศ แรกๆเราก็ไปตามหัวเมือง ในต่างจังหวัดซึ่งเป็นหัวเมืองใหญ่ หัวเมืองแห่งท่องเที่ยว และในอนาคตเองเราก็คงจะขยายไปพร้อมกับ ซี จี ที่จะไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อเรามีเหมือนที่เรียนไปค่ะมีสมาชิก Pretzel Club เป็นแสนนะคะซึ่งต่อเนื่องมาแล้วสิบกว่าปีค่ะ สมาชิก Pretzel Club เราก็จะทำกิจกรรมด้วยกันไปทำบุญไปแจกอาหารเด็กกลางวันกับลูกค้าของ Auntie Anne's แล้วทำต่อเนื่องมันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ
และสำหรับกิจกรรม Free Pretzel Day มีขึ้นในเดือนกรกฎาคมของทุกปี เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าและเป็นการร่วมแบ่งปันความสุขและความอิ่มอร่อยให้กับน้องๆที่มูลนิธิสถานสงเคราะห์เด็กต่างๆ ที่จะมาร่วมรับ Pretzel จากทุกสาขาทั่วประเทศได้ฟรี ในหนึ่งวันที่ Auntie Anne's กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาทั่วประเทศค่ะ
นะคะในส่วนของลูกค้านะคะที่มาซื้อ Pretzel ทุกหนึ่งบาทของลูกค้านะคะจะได้สมทบร่วมสร้างโรงเรียนในโครงการของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะซึ่งโรงเรียนอยู่ที่ แม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็เรายังมีกิจกรรมดีๆนะคะซึ่งต่อเนื่องกันมาเป็น สิบสอง ปีแล้วนะคะก็คือกิจกรรม Free Pretzel Day เราจะแจก Pretzel ทั่วประเทศนะคะทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขานะคะตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะคะเราแจกแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ
วันนี้เราคงได้ทำความรู้จักกับแบรนด์ Auntie Anne's กันมากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาพบกับ สิบ อันดับบริษัทในฝันของคนทำงานนะคะ จะมีบริษัทไหนบ้าง เดี๋ยวกลับมาติดตามกับคุณภูนาถคุณพลิน แต่ว่าตอนนี้ไปพักกันสักครู่รวมไปถึงข่าวสังคมธุรกิจที่น่าสนใจของวันนี้ด้วยค่ะ
นอกจากจะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอาหารแล้ว บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF ยังได้ให้ความสำคัญเรื่องการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ และถูกหลักโภชนาการสำหรับน้องๆเยาวชน ล่าสุดได้จัดแคมเปญ ซี พี Easy Snack กิน เรียน เกรียนเล่น เน้นคุณภาพ เพื่อแนะเทคนิคการเลือกรับประทานอย่างถูกวิธี เพื่อสุขภาพที่ดี และยังมีกิจกรรมสาระบันเทิงมากมาย ที่มาพร้อมกับเกมสนุกสนาน และร่วมกรี๊ดกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน นนเดอะวอยซ์ ซานิ และกชา เอ เอฟ เพื่อเอาใจนักเรียนทั่วกรุงเทพมหานครถึงโรงเรียน ตลอดเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้
เราอยากจะเข้ามาให้ความรู้กับน้องๆนะคะในการเลือกบริโภคอย่างถูกวิธีนะคะว่าเด็กวัยนี้เนี่ยควรจะบริโภคสินค้าแนวไหนนะคะอย่างเช่นสินค้าที่มีโปรตีนสูงไม่ใส่สารอะไรต่างๆนะคะซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีเรื่องของสาระความรู้แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของความบันเทิงด้วยนะคะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็นตัวแทนนะครับให้มาให้ความรู้น้องๆวันนี้เกี่ยวกับด้านของโภชนาการ และก็มาให้ความสนุกด้วยนะครับในด้านของความรู้เนี่ยดีใจมากเพราะว่าเราจะได้เอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยไปให้น้องๆนะครับในการใช้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรทานอะไรบ้างทานยังไงบ้าง เพื่อการบริโภคที่มันมีคุณภาพ และก็เพื่อสุขภาพน้องๆที่ดีขึ้นด้วยครับ
นอกจากนี้น้องๆยังสามารถร่วมลุ้น Meet and Greet กับนักแสดงจากซีรีส์ฮอร์โมนได้ง่ายๆ เพียงแค่โพสต์ท่าเกรียนๆกับผลิตภัณฑ์ ซี พี Easy Snack ผ่าน Facebook หรือ Instagram พร้อมกับ Hashtag ซี พี Easy Snack เว้นวรรคชื่อโรงเรียน ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายนนี้ หรือจะติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี แบรนด์ไซต์ ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แบรนด์ ซี พี
นายสุรชัยนิ่มละออกรรมการผู้จัดการเป็นตัวแทนบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัดใน เอส ซี จี Cement ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง รับรางวัลอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ ห้า Green Industry Level ห้า เครือข่ายสีเขียวทั้งในส่วนโรงงานและเหมืองแร่หินปูนจากกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายแรกของประเทศไทยที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมสีเขียวระดับสูงสุดโดยบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัดมีผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจากการกำหนดและรักษาไว้ซึ่งกลไกในการส่งเสริม สร้างและสานกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม อาทิการดำเนินงานภายใต้การบูรณาการอย่างยั่งยืนร่วมกับชุมชนและทุกภาคส่วนหลายโครงการ เช่นโครงการ เอส ซี จี รักน้ำเพื่ออนาคต โครงการสร้างฝายชะลอน้ำ โครงการหนึ่งหน่วยงานสร้างสรรค์ชุมชน โครงการ เอส ซี จี Do It Green และโครงการปันโอกาสวาดอนาคตเป็นต้นการดำเนินงานตามนโยบายที่ครอบคลุมทั้งด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย การเพิ่มผลผลิตควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการดูแลสังคมอย่างยั่งยืน ตามหลักการดำเนินงาน สี่ ประการของบริษัท คือสร้างงาน สร้างความเจริญ รักษาสิ่งแวดล้อม และเป็นพลเมืองที่ดีของจังหวัดลำปาง โดยเน้นการสร้างความสมดุลใน สาม ด้าน คือเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และสังคมซึ่งถือเป็นรางวัลที่ตอกย้ำความเป็นผู้นำในธุรกิจปูนซีเมนต์ที่มีความรับผิดชอบต่อชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อมมาตลอดกว่า หนึ่งร้อย ปีของ เอส ซี จี ซึ่งตลอดหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา เอส ซี จี มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจเพื่อสร้างสมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ภายใต้หลักบรรษัทภิบาลเพื่อความยั่งยืน โดยมุ่งสร้างประโยชน์สูงสุดต่อสังคม สิ่งแวดล้อม และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย พร้อมส่งเสริมให้ทุกบริษัทในทุกธุรกิจของ เอส ซี จี ดำเนินงานตามแนวทางดังกล่าวอย่างจริงจังและต่อเนื่อง